มีคนส่งลิงก์มาแล้วเราก็เผลอไปกดพอกดแล้วเป็นยังไงล่ะครับเครื่องก็โดนแฮ็กสิครับเครื่องค้างไปเลยกดอะไรไม่ได้เลยแล้วคุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงกลัวไปหมดแล้วให้คุณตั้งสติแล้วทำตามคลิปนี้นะครับอันดับแรกคุณต้องหาทางปิดเครื่องหรือรีสตาร์ทเครื่องของคุณซะก่อนเพื่อปิดการทำงานของแอปพลิเคชันที่มิจฉาชีพกำลังใช้งานอยู่โดยบางรุ่นอาจจะกดที่ปุ่มเร่งเสียงและบางรุ่นก็อาจจะกดที่ปุ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้พร้อมกันแล้วเครื่องจะดับไปแล้วเราก็รอให้เครื่องเปิดขึ้นมาใหม่การทำเช่นนี้จะเป็นการหยุดแอปพลิเคชันของมิจฉาชีพที่กำลังใช้งานอยู่หรือกำลังแฮ็กเครื่องของเราอยู่นั้นมันทำงานไม่ได้มันต้องรอสัญญาณอินเทอร์เน็ตขึ้นมาซะก่อนมันถึงจะเริ่มทำงานใหม่พอเครื่องของเรากำลังบูตตัวอยู่นั้นให้เราถอดซิมก่อนเลยเป็นอันดับแรกถ้าเราไม่มีที่จิ้มซิมให้เราไปหาเข็มหรือยืมเข็มของใครก็ได้แล้วมาถอดซิมออกให้ไวที่สุดนี่เป็นการตัดสัญญาณซิมการ์ดเพื่อที่จะไม่ให้ซิมการ์ดเชื่อมเน็ตได้พอเราถอดซิมออกแล้วต่อมาถ้าเครื่อง reboot ขึ้นเสร็จให้เรารีบปิดสัญญาณ Wi-Fi หรือถ้าจะให้ดีให้เรารีบเปิดโหมดเครื่องบินให้เร็วที่สุดเพื่อเป็นการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อไม่ให้มิจฉาชีพส่งข้อมูลผ่านเน็ตได้นั่นเองพอเราตัดสัญญาณทั้งหมดแล้วให้เราไปที่การตั้งค่าแล้วไปที่แอปหรือจัดการแอปเลื่อนลงไปหาแอปที่เราไม่ได้รู้จักกดเข้าไปที่แอปนั้นแอปนี้เป็นแค่แอปตัวอย่างนะครับพอกดเข้าไปที่แอปแล้วให้เรากดไปที่เมนูการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลแล้วให้เรากดล้าง cache และกดลบข้อมูลและ back กลับมาแล้วให้ลบแอปนั้นออกต่อมาให้เราไปที่การตั้งค่าทั่วไปหรือการตั้งค่าระบบไปหาเมนูที่มีชื่อว่าการเข้าถึงพิเศษ หรือการช่วยเหลือพิเศษพอเข้ามาแล้วให้เราสังเกตว่ามีแอปพลิเคชันไหนโผล่ขึ้นมาหรือไม่แล้วให้เราจำชื่อแอปนั้นไว้แล้วเข้าไปลบเหมือนวิธีก่อนหน้านี้ต่อมาให้เราไปที่การตั้งค่าไปหาเมนูรีเซ็ตแล้วให้เรารีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดห้ามกดเมนูลบข้อมูลทั้งหมดนะครับเดี๋ยวข้อมูลของเราจะหายหมดกดที่รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดเท่านั้นการรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดเป็นการเรียกคืนการตั้งค่าที่แอปมิจฉาชีพนั้นขออนุญาตเข้าถึงแอปก็จะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้อีกต่อไปแค่นี้มือถือของเราก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนก็ให้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับชอบไหมล่ะครับถ้าชอบกดติดตามไว้คลิปหน้ามีอะไรไว้เจอกัน